สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมปังกลับมาฝากกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือเมนูเฟรนช์โทสต์แอปเปิลซินนามอนนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ จะมีกลิ่นหอมของผงซินนามอนหรือว่าผงอบเชยเนี่ยอย่างมากเลย ทานคู่กับแอปเปิลด้วย น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเฟรนช์โทสต์แอปเปิลซินนามอนกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังแผ่นค่ะ แอปเปิลค่ะ นมสด วิปปิ้งครีม ครีมชีส ไข่ไก่ เนย เกลือ น้ำตาลไอซิ่ง ผงซินนามอน ผงนัทเมกหรือผงลูกจันทร์ และกลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้เรามาทำตัวเมนูเฟรนช์โทสต์ซินนามอนแอปเปิ้ลกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ใส่ครีมชีสลงไปค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นตัวเหมือนเป็นซอสก่อนนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ cinnamon powder ผงนัทเมกนะคะ หรือว่าเป็นผงลูกจันทร์นะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีม ค่อยๆใส่ก่อนนะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นครีมครีมแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวแนนขอทำตัวนมที่จะเอาไว้ชุบขนมปังกันค่ะ เริ่มด้วยนมจืดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เกลือนิดหน่อย ก็ผงซินนามอนค่ะ คนให้เข้ากัน อันนี้ทำเตรียมไว้เดี๋ยวอันนี้น่าจะเอาไปใส่ที่ถ้วยเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นแอปเปิลกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นันก็ทำตัวซอสไว้แล้วนะคะ นี่จะเป็นซินนามอนซอสนะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวนันจะหั่นแอปเปิลนะคะ ง่ายๆเลย หักครึ่งมา ตัดด้านแกนออกนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ ไม่ต้องหนานะคะ บางๆหน่อย แค่ประมาณนี้พอ ไม่ต้องหนามากค่ะ แบบนี้ นี่ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ บางๆแบบนี้ เราจะไม่ใช้หนามาก สำหรับแอปเปิลอันนี้น่าจะใช้เป็นตัวที่ไม่ใช่รสชาติเปรี้ยวนะคะ อันนี้เลือกแบบหวานมา เพราะว่าเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะโดดกันเกินไป แล้วก็เดี๋ยวแนนขอไปหั่นให้หมดนะ แล้วทีนี้เราก็ นำขนมปัง มาชุบไว้ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปชุบเลย ทั้งสองด้านนะคะ ถ้าใครชอบแบบชุ่มๆหน่อยก็ทิ้งไว้นานหน่อย เพราะว่าขนมปังเนี่ยมันจะดูดน้ำขึ้นมา แต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อขนมปังยังมีอยู่ข้างในอ่ะ ก็ นำไปโทสต์เลยก็ได้ นี่แค่นี้เอง นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะนำขนมปังมาโทสต์กันนะคะ นำเนยใส่ลงไปค่ะ ก็กลิ้งให้ทั่วกระทะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวขนมปัง ที่ชุบไว้แล้วนะคะ ลงไปโทสต์ค่ะ ให้ได้สีน้ำตาลทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาจัดจานกันค่ะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ โรย ผงซินนามอนค่ะ วางแอปเปิ้ล แค่นี้ค่ะ แล้วก็ บีบ ซอสหน่อย ชั้นหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม วางแอปเปิ้ล แล้วก็ ใส่ซอส อันนึงนะคะ แค่นี้ แล้วทีนี้เราก็มาราดซอสกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูโทสต์แอปเปิลซินนามอนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะคะ แบบละเอียดได้นะคะ จะมีวิธีทำขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบนะคะ แบบละเอียดเลยที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot t v สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ